สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ยายพรพาเข้าป่าเก็บเห็ดดำ มาลงมือเก็บกันเลยค่ะ มื้อนี้หนาวอยู่ที่สององศาพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้า ยายพรก็ฟ้าวขี่จักรยานเข้าป่าเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีเวลาแน่เพราะว่ายายพร อันเข้างานเที่ยงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยฟ้าวเข้าป่าเห็ดตามเดิมนั่นล่ะพี่น้อง อัน ยายพรก็ขอฝากดวงใจน้อยๆไว้ในอ้อมอก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยายพรก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ยายพร ยายพรก็ดีใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ อัน คนที่จะดูดวงลายมือเนาะค่ะเนาะ อัน ให้ทายลายมือส่งเข้ามาทาง Messenger เด้อพี่น้อง อันส่งเข้ามากะอันชื่อเดียวกันกับ YouTube นี่ล่ะชื่อยายพรพี่น้องเอ้ยอันกะทักยายพรเข้ามาทางพุ่นเด้อค่ะเด้อ อัน ยายพรก็สิดูให้ทุกๆท่านนั่นล่ะค่ะแต่ว่า ก็ต้องรอคิวก่อนเนาะค่ะเนาะอันเพราะว่าก็มีคนทักเข้ามาหลายพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากค่ะ โอ้ย เบิ่ง พี่น้อง โอ้ยเห็ดงามค่ะ มันกำลังเป็นจีพี่น้องเลย กำลังตุกปุกเลย สองดอกหนึ่งอะพี่น้อง เอาพี่น้อง กสิขอตัดมือเดียวได้อค่ะเด้อ อันเป็นการถนัด อัน เบิ่งพี่น้องเบิ่งผลอยู่ข้างในผลยายพรพาไปเบิ่งข้างในเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอานี่แหละพี่น้องป่าเห็ดยายพร <laughs> กสิหกประมาณนี่แหละพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย กำลังสวยๆงามๆเลยค่ะ พี่น้อง ส่องไปส่องมาก็พอแล้ว <laughs> ป๊าดพระเจ้าจอด ดำอ้วนเตี้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ โพดพ่อคักบ่ เห็ด เห็ดดำอ้วนเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูนี่ เบิ่ง ใบไม้ปกเพิ่นบ่เห็นเด้พี่น้องแต่บ่สังเกตอีหลีเบิ่งแหน่ โอ้ยงามคัก ว้าวกำลังสวยงามเลยค่ะเบิ่ง สายพันธุ์ดำอ้วนเตี้ยพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งดูพุ่น งามๆเลย โอ้ อุ้ยอยู่ทางในในพุ่นพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเห็นบ่ เบิ่งยายพรพาหมุนพี่น้องเบิ่ง เห็นน้ำข่อยบ่พี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่ ป๊าด พี่น้อง ว้า ป๊าดสวยงามค่ะปาดโทปาดโท เห็ดอะไรจะสวยงามขนาดนี้พี่น้อง เบิ่งงามคักพี่น้อง อยู่ไสล่ะบางหันข่อยเห็นอยู่บางหันไปทางใดล่ะ โอเคก่อนนะคะเนาะ เอาพี่น้อง ยายพรสิล้อมขาให้เบิ่งอัน ก็สิให้เบิ่งอันอันสั้นๆนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่า ยายพรก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะเนาะ อัน มื้อนี้เข้างานเที่ยงพี่น้องเข้างานเที่ยงมีเวลาหน่อยหนึ่งก็เลยได้มา อันป่าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง พี่น้องงามๆเลยเบิ่งนี่ สวยงามมากค่ะ โอ้ พี่น้องข่อยสะอ่อน ข่อยสะอ่อนนี่เบิ่งสิปาดให้เบิ่งนะคะเนาะ เบิ่ง ตันๆเลยพี่น้องเบิ่งเด้อ ข่อยละสะอ่อนเพิ่นงามคักเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเลย อืม เบิ่ง สวยสดงดงามเลยพี่น้องเบิ่งเลย <laughs> โอ้ย พี่น้องงามคักงามแน่โอเคเนาะค่ะเนาะอันยายพรก็สิบ่ได้อัน หยังก็ปาดขาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอันอันยาวๆเนาะค่ะเนาะมันสิอันหยังก็ มันสิเยินเวลาพี่น้องข้อยย้านมันเยินเวลาอยากให้พี่น้องเฮาได้เห็นการเก็บเห็ดเลยเนาะค่ะเนาะ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยกว้าว สวยงามเลยค่ะ สวยงาม พี่น้องเอ้ย เห็ดแม่ ดอกจุ่มเพิ่นพี่น้อง นี่เพิ่นยังน้อยๆอยู่นะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เห็ดดำสายพันธุ์ดำอ้วนเตี้ยดอกหนาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ยายพรมาพ้อแต่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่ง อู้สวยงามมากค่ะ อืม เบิ่งพี่น้อง สวยสดงดงาม ว่ามันดอกไม้นะพี่น้องมึงเด้อ โอ้ย เบิ่ง อันนี้สายพันธุ์ดำอ้วนเตี้ยดอกหนาเนาะค่ะเนาะ นี่ โอเคค่ะ โอ้ย เห็ดหยังมางามคักแต่พี่น้อง เอาพี่น้อง ยายพรก็สิขอ จบคลิปบ่เด้อค่ะเด้อ สิพาโงยเห็ด ก่อสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะจบคลิปพี่น้อง ว้าว สวยงามอลังการเลยค่ะ สวยงามอีหลีเด้อพี่น้องเห็ดยายพรแหมสะออนคักงามคัก ยายพรขอกล่าวคำว่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ยายพรขอเสนอเมนูแกงเขียวหวานเห็ดดำค่ะ เบิ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เบิ่ง ใส่เห็ดดำ หน่อไม้ บวบและแครอทค่ะ มาเด้อค่ะเด้อทุกๆท่านมากินนำยายพรค่ะ